สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดู เคสของการเย็บรองเท้า แบบไม่เห็นเส้นด้ายนะ ก็คือมันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวแต่เทคนิคตรงนี้ก็ ทำยากเหมือนกันแหละ <coughs> ต้องอาศัยประสบการณ์ ก็นี่รองเท้าใช่ไหมที่มันบาดเรื่องแตก ตอนนี้เราเย็บเรียบร้อยแล้ว พอบางเย็บเรียบร้อยแล้วบางก็จะเก็บ ซีล ตัวนี้ ซึ่งเราต้องผสมน้ำยา หลายขั้นตอนแล้วก็ ให้มันเก็บรายละเอียด ซึ่งมันจะไม่เห็น นี่เราเก็บข้างใน สีพวกนี้จริงๆมันก็เป็นสี ทั่วไปแหละแต่มันต้องสมกับน้ำยาเหนียว น้ำยาลอกและน้ำยาเกาะ เพราะหนัง บางตัวหรือยางบางตัวเนี่ย มันไม่สามารถเกาะ กับ มันไม่สามารถเกาะกัน ซึ่งต้องใช้น้ำยากัดยางน้ำยากัดยางอีกตัวหนึ่งซึ่งมาช่วยได้ ตอนนี้สีมันยังไม่ค่อยแห้งดี เพราะบาง จะดูว่าเราเก็บ และการผสมสีเทคนิคการผสมสีนี่ก็สำคัญนะ สำคัญมาก เพราะ ต้องผสมสีเก่งๆเซียนๆหน่อย จะทำให้รองเท้า ของกูกลับไปใช้ได้นานทน มันทนตรงที่มันเย็บ แล้วก็ต้องลง 2-3 ครั้งเก็บรายละเอียด อย่างวันนี้เราก็เย็บเรียบร้อยเห็นไหม นี่เราเย็บรอบหมดเลยนะแล้วจะไม่เห็นเส้นด้ายแล้วเดี๋ยวเราต้องมาแต่งสีให้มัน คล้ายกับสีเดิมสีเดิมตัวนี้ก็เป็นสีแดงผสมเหลืองหน่อยซึ่งเราต้องมีเทคนิคในการผสมสี ด้วย นะ การทำรองเท้า มัน ก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยาก ต้องคิดค้น หลายๆอย่าง แล้วมันอยู่ที่ราคาด้วย ถ้าจะเอาเนี้ยบๆราคามันก็ต้องได้ ใช่ป่ะ เดี๋ยวพอสีตัวนี้แห้งก็มา นี่ลง2 ครั้ง พอเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ มาทำความให้ใกล้เคียงกันกับ มันจะออกเนื้อเนื้อหน่อยมันจะออกสีเนื้อเนื้อหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันกลมกลืนกันเลยซึ่ง นี่ก็ลงแค่2 ครั้งก็เริ่มจะ กลมกลืนมาแล้ว ก็ โอเคละทีนี้คนไปใส่ก็ ดูไม่ออกแล้วเพราะ รองเท้ามันเย็บมา แต่มันดู ไม่เห็นรอย ตำหนิของการเย็บเลย เนาะ นี่คือการทำรองเท้าที่ ต้องบอกว่าใช้ทักษะนิดนึง ตัวนี้ถ้าจะบอกไปก็ บอกได้แต่มันก็จดสูตรไม่ได้หมดอ่ะเพราะมันมีสูตรมีการคือบางคน คิดว่าการเอาสีอะไรมาทามันไม่ได้นะเพราะว่า สีพวกเนี้ย มันไม่เกาะ ปัญหาจะทำให้สีเกาะกับผิว ของยางเนี่ยมันก็ ต้องมีหลายขั้นตอน ต้องมีหลายขั้นตอนและต้องอาศัยความประณีต เดี๋ยวปล่อยแห้ง เดี๋ยวเรามาเก็บพวกข้างในเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ย มันถลอก ถ้ารองเท้าหนังดีๆมันก็คุ้ม ที่จะเจอกับช่างที่แบบ เข้าใจ แต่ทั้งมวลเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ราคาด้วยนะ มันถึงราคาในการซ่อมในการสปาหรือในการ ทำรายละเอียดนะ จริงพวกนี้คีย์หลักของมันคือการผสมสีมากกว่า การเทียบสีผสมสี อาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ 80-90% ก็โอเคแล้ว แล้วถ้าถามว่าใช้สีอะไร สีมันก็มีหลายตัวที่เราจะผสม แต่มันสีแอลกอฮอล์นี่ จะผสมได้แค่ น้ำมัน สนหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ให้มันละลาย การผสมสีมันก็เป็นสูตรของมันอีกนะ ตัวนี้ก็สำคัญนะ การผสมสีนี่ก็เป็นสูตรที่สำคัญ ข้างในมันถลก แล้วถ้าเราเยอะแบบว่า หนึ่งข้อดีของมันก็คือมองไม่เห็นได้เย็บ แต่จะสังเกตกันจริงๆก็พอเห็น แต่จะไว้เนียบแบบไม่เห็นเลยก็ได้แต่ราคามันก็ต้องได้เพราะระยะเวลาการทำ มันจะใช้เวลานิดหนึ่ง จริงๆก็มีโรงอบขึ้นมาด้วย ทำโรงอบ พวกนี้ด้วย นะบางก็จะบอก ให้เอาไปหัดทำกัน แต่ถ้าจะขึ้นมาทำระดับแบบว่าเนี้ยบแบบว่าแบบไม่เห็นได้กันจริงๆเนี่ยมันก็ต้องขั้นตอนมันเยอะคือขั้นตอนมันเยอะมันไม่ได้เยอะมัน การผสมสีนี่แหละสำคัญการใช้น้ำยาแต่ละตัวต้องมา ผสมกัน จะต้องคนใจรักมันด้วยที่จะทำมัน ตัวนี้คู่นี้ก็ ซ้ำอีกสักรอบสองรอบก็เทียบสี ผสมสีให้ใกล้เคียงที่สุดการผสมสีให้ใกล้เคียงที่สุดก็ สีอะคริลิก ถ้าพีลงบนหนังอะได้ต้องทำผิวให้ดีๆแล้วก็หนังที่ใหม่ แต่ไอ้หนังที่มันยังหรือหนังหรือวัสดุที่มันโดนการผ่านการเคลือบอะไรมาพวกนี้แล้ว มันก็ต้อง ใช้วิธีการแก้อีกอย่างเพราะว่าเราจะไปเคลือบลงบนเลยมันก็ไม่อยู่หรอกเพราะว่า มันยังมีคราบน้ำมันหรือคราบสีเก่าอย่างพื้นพวกยางพวกนี้มันก็จะมีการเคลือบมันจะมีน้ำยาของมันอยู่ ซึ่งคีย์หลักตรงนี้แหละ ทำไงที่จะลอกพวกนี้ออกให้หมด ลอกพวกนี้ออกให้หมดเสร็จ แล้วมาไล่สี ก็ต้องปล่อยให้แห้ง แห้งแล้วก็มา อบ ความร้อนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งใช้เตาอบก็ได้เตาอบที่เราอบขนมอะ แต่ต้องปรับความร้อนที่เท่าไหร่เท่าไหร่ด้วย นะก็ โอเค ถ้าจะทำแบบนี้ ก็ ทักไลน์หมาบังก็ได้ บังจะสอนเป็นขั้น ถูกๆให้เพราะนี่มันเป็นการดัดแปลงและการคิดค้นของเรา ขึ้นมา แต่ถ้าเราอยากคิดค้นทำเองก็ลองดู ใช้สีอะไรก็ได้ทางไปดูแล้วมันจะติดจริงหรือเปล่า มันติดแต่มันไม่อยู่ พอเราเดินปั๊บรองเท้ามันต้องยืดหยุ่นใช่ป่ะพอเดินปั๊บสีหลุดลอก ตัวนี้แหละที่ ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว แต่ถ้าใครนี่ก็ส่งไม้บังก็ได้ โอเคนะครับ ก็ทำงานไปด้วย เล่าเรื่องราว ให้ดูกันด้วย นะ ก็คือ การเย็บ รองเท้าแบบไม่เห็นรอย นี่เราเย็บจริงๆนะแต่ว่าคนดูบางทีลูกค้าดูงานเอาพี่เย็บหรือเปล่าว่าเย็บแต่บางคนยังยึดติดกับการเย็บแล้วจะต้องเห็นรอยได้ จริงๆเรามีวิธีตั้งหลายวิธีที่ทำให้เย็บ แล้วไม่เห็นรอยได้ด้วย นะ เทคนิคตรงนี้มันก็ต้องอยู่ที่การผสมสี การใช้สีและก็การ <coughs> รอจังหวะ เวลาสีประมาณไหน หรือใช้ความร้อนอบต้องใช้ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ ใช้ตู้ไมโครเวฟของเราก็อบได้ ตู้อบขนมปังก็ได้ แต่เดี๋ยวพอมันแห้งก็ยังเทียบสี เก็บสีให้กลมกลืน เนาะโอเคครับก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปใครมี หรือจะเรียนวิชานี้ไปใช้ทำเองก็ได้นะครับ ก็ทักไลน์บางมา บางจะ บอกให้ ในราคาที่ถูกๆ จะสอนฟรีก็ไม่ได้ เพราะนี่มันเป็นเคล็ดวิชา เป็นเคล็ดวิชาโดยเฉพาะตัว ที่คิดค้นออกมานะ โอเคนะครับ